ในโลกที่แบบทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดเลยเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทักษะแบบไหนกันแน่ ที่จะทำให้เราอยู่รอดและก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าไอการเรียนรู้แบบเดิมๆที่เราเคยชินกันมาเนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้วก็ได้นะครับ วันนี้แหละเราจะมาคุยกันถึง สิบสอง ทักษะที่เขาว่ากันว่าจำเป็นสุดๆสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันคมมากเลยนะฮะ เขาบอกว่าความสำเร็จในยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่าเรารู้อะไร แต่อยู่ที่ว่าเราเอาความรู้ที่มีไปทำอะไรได้บ้างต่างหาก โอ้โห นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยของการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยของเรา โอเคครับ แล้วนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนาะ เราจะเริ่มจากทำไมทักษะต้องเปลี่ยนตามโลกกันก่อน จากนั้นก็จะไปเจาะลึก สาม เสาหลักสำคัญเลยครับ ก็คือทักษะการเรียนรู้ ทักษะความเข้าใจสื่อ แล้วก็ทักษะชีวิต แล้วค่อยมาดูกันตอนท้ายว่าทั้งหมดนี้มันเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรก โลกที่เปลี่ยนไป ทักษะก็ต้องเปลี่ยนตามคำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมทักษะแบบเดิมๆที่เคยใช้ได้ผล มันถึงไม่พออีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันคำตอบก็คือ เราต้องการเครื่องมือชุดใหม่ครับ ซึ่งเครื่องมือที่ว่าเนี่ยเขาจัดกลุ่มไว้เป็น สาม กลุ่มทักษะหลักๆ เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าเรามีเสาหลัก สาม ต้น ที่จะมาค้ำยันความสำเร็จของเราในโลกยุคใหม่นี้ ซึ่งในแต่ละเสาเนี่ยนะ ก็จะมีทักษะย่อยๆ ที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่อีกทีนึง งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ ทักษะการเรียนรู้หรือ learning skills กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะสำหรับการคิด แล้วก็การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทักษะในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับกระบวนการคิดของเราโดยตรงเลย แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเล่นของมันมาแล้วนะครับ เขาเรียกว่า the four C's หรือ สี่ ทักษะตัว C ที่เป็นเหมือนอาวุธสำคัญเลยนะคะ ในการรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ มาดูกันที่ C ตัวแรกเลย critical thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์ พูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีเหตุมีผลนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจอะไรได้แบบคมๆ ไม่พลาดง่ายๆ นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนนักวิจัยคนหนึ่งที่ต้องเช็คข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มากๆเลย เพื่อให้แน่ใจว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันจริงนะ มันเชื่อถือได้ พอเราวิเคราะห์เป็นแล้วเนี่ย มันก็ต้องสร้างสรรค์เป็นด้วยถูกไหมครับ C ตัวต่อมาก็คือ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง อันนี้ก็คือการคิดนอกกรอบเลยนะฮะ เพื่อสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา อย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ออกแบบแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อช่วยชาวไร่ชาวนา ให้เขาคาดการณ์สภาพอากาศได้ เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างของการแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ของจริงเลย แน่นอนครับว่างานใหญ่ ๆ เนี่ย เราทำคนเดียวไม่ไหวหรอก C ตัวที่ สาม ด้วยสำคัญมาก นั่นก็คือ collaboration หรือการทำงานร่วมกับคนอื่นครับ มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดี เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้ เหมือนกับตอนที่เราทำโปรเจกต์กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์สมัยเรียนนั่นแหละครับ ที่แต่ละคนก็เอาความถนัดของตัวเองมาช่วยกัน จนโปรเจกต์มันสำเร็จไปได้ด้วยดี และสุดท้ายครับ เพื่อให้ สาม C แรกมันสมบูรณ์แบบ ขาด C ตัวนี้ไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ communication หรือการสื่อสาร เพราะลองคิดดูสิครับ ต่อให้เราคิดดีแค่ไหน สร้างสรรค์แค่ไหน หรือทำงานกับคนอื่นเก่งแค่ไหน แต่ถ้าสื่อสารออกไปไม่เป็น มันก็จบเลยนะฮะ ทักษะนี้ก็คือความสามารถในการถ่ายทอดไอเดียของเรา ให้คนอื่น get ได้ง่าย ๆ ชัดๆ เหมือนคุณครูเก่งๆ ที่สามารถเล่าเรื่องเลขยากๆ ให้มันกลายเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายได้นั่นแหละครับ เอาละครับ จบไปแล้วกับเสาหลักต้นแรก มาต่อกันที่เสาหลักต้นที่ สอง กันเลยดีกว่า นั่นก็คือทักษะความเข้าใจสื่อ หรือ literacy skills โอ้โห ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะคะ ผมว่าทักษะกลุ่มนี้ยิ่งสำคัญแบบคูณสองคูณ สาม เข้าไปอีกเลย ทักษะกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อย่อเหมือนกันนะคะ เรียกว่า I M T skills ครับ มันคือความสามารถในการหาข้อมูล ประเมินข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลไปใช้ได้อย่างฉลาด ในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างมันเยอะไปหมด พูดง่ายๆเลย มันคือเข็มทิศที่จะช่วยให้เราไม่หลงทางในมหาสมุทรข้อมูลข่าวสารนี่แหละครับ ตัวแรกในกลุ่มนี้เลยนะครับ information literacy หรือทักษะความเข้าใจข้อมูล อันนี้สำคัญมากเลยนะ ในการแยกให้ออกว่า เอ๊ะ อันไหนข่าวจริง อันไหนข่าวปลอม แหล่งไหนเชื่อได้ แหล่งไหนมั่ว นึกภาพนักข่าวเก่งๆ สิครับ ก่อนเขาจะปล่อยข่าวอะไรออกไป เขาต้องเช็คแล้วเช็คอีก ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัวร์ก่อนเสมอ นอกจากตัวข้อมูลแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจตัวสื่อเองด้วยครับ นี่แหละคือ media literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อ คือต้องมองให้ออกว่าสื่อต่างๆ เนี่ย มันกำลังพยายามจะ shaping ความคิดเรายังไงอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นเวลาเราดูโฆษณาชิ้นหนึ่ง แล้วเราดูออกว่า อ๋อ เขากำลังเล่นกับอารมณ์เราอยู่นี่นา เพื่อที่จะโน้มน้าวให้เราซื้อของ แบบนี้แหละครับ และตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ที่แบบขาดไม่ได้เลยในยุคนี้จริง ๆ นะครับ Technology Literacy หรือความเข้าใจในเทคโนโลยี มันไม่ใช่แค่ใช้เป็นนะครับ แต่มันคือการใช้เครื่องมือดิจิตอลต่างๆ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ยกตัวอย่างเจ๋งๆ ก็เช่น คุณหมอที่ใช้ เอ ไอ มาช่วยอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ มันทำให้วินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นเยอะเลย และแล้วเราก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือ ทักษะชีวิต หรือ life skills อันนี้จะเป็นกลุ่มทักษะที่เกี่ยวกับตัวเราเอง และการเข้าสังคมเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าจำเป็นมากๆสำหรับการใช้ชีวิต และการทำงานในโลกจริง ๆ ของเรานี่แหละ กลุ่มนี้ก็มีชื่อย่อยเก๋ๆเหมือนกันครับ เขาเรียกว่า flips มันคือชุดทักษะที่จะช่วยให้เราเอ่อรับมือกับความวุ่นวายซับซ้อนในชีวิตประจำวันและที่ทำงานได้แบบไหลลื่นขึ้นนะครับ มันเป็นเหมือนคุณสมบัติส่วนตัวที่ทำให้เราดูโปร แล้วก็โดดเด่นขึ้นมาเลย ในโลกที่มันไม่มีอะไรแน่นอนแบบนี้ ทักษะแรกที่ต้องมีเลยในกลุ่มนี้ก็คือ flexibility ครับ ความยืดหยุ่นนั่นเอง มันคือความสามารถในการปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดสุดๆเลยก็คือช่วงวิกฤตที่ผ่านมา ที่ร้านค้าต่างๆ ต้องรีบปรับตัวจากขายหน้าร้าน ไปขายออนไลน์กันแบบแทบจะในชั่วข้ามคืนเลย พอปรับตัวได้แล้ว มันก็ต้องนำทางคนอื่นได้ด้วย ทักษะต่อมาก็คือ leadership หรือภาวะผู้นำครับ ซึ่งภาวะผู้นำในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจ การจูงใจให้ทุกคนในทีม อยากจะเดินไปข้างหน้าไปสู่เป้าหมายเดียวกัน เหมือนหัวหน้าทีมดีๆ ที่คอยปลุกไฟให้ลูกทีมอยู่เสมอนั่นแหละครับ แล้วผู้นำที่ดีเนี่ยก็ต้องมีความคิดริเริ่มด้วยครับ ทักษะ initiative เลยสำคัญมากๆ มันคือการที่เราเห็นอะไรแล้ว ลุกขึ้นมาทำเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก เหมือนน้องนักเรียนคนหนึ่งที่เห็นปัญหาขยะในโรงเรียน แล้วก็ลุกขึ้นมาตั้งชมรมรีไซเคิลซะเลย แบบนี้แหละครับคือ initiative อีกทักษะหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ productivity หรือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือการบริหารเวลา บริหารงานของตัวเองให้มันลงตัว ให้มันเสร็จทันเวลา และที่สำคัญคือต้องมีคุณภาพด้วย นึกภาพฟรีแลนซ์ที่ต้องรับงานจากลูกค้าหลาย ๆ เจ้าพร้อมกันสิครับ ถ้าไม่มี productivity ที่ดีนะ บอกเลยว่าพังแน่นอน และตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ที่เหมือนเป็นกาวใจเชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะ ก็คือ social skills หรือทักษะทางสังคมครับ มันคือความสามารถในการเข้ากับคนอื่น สร้างสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เวลาเกิดปัญหาความขัดแย้ง ก็สามารถแก้ไขได้แบบสันติวิธี ยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการที่นั่งลงแล้วก็ตั้งใจฟังปัญหาของพนักงานจริง ๆ เพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดไปด้วยกัน เห็นไหมครับว่าทักษะทั้ง สิบสอง อย่างที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทักษะเสริมที่มีก็ดี ไม่มีก็ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือกุญแจสำคัญสำหรับอนาคตเลย มันคือชุดเครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาซับซ้อนซับซ้อนได้ทำงานกับคนอื่นได้แบบสุดยอด ท่องไปในโลกดิจิทัลได้อย่างเข้าใจ ปรับตัวได้กับทุกความท้าทาย และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือการสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับชีวิตของเราเองได้ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของ สิบสอง ทักษะที่จำเป็นสุดๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในบรรดาทักษะทั้ง สิบสอง ข้อนี้ มีข้อไหนบ้างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่วันนี้เลยนะ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตที่รออยู่